คราวนี้ผมจะมา พูด เกี่ยวกับวิถีที่จะไปอยู่ในยุค ใหม่นะลองดูนะฮะว่าท่านจะเห็นภาพใหม่เป็นอย่างไร นะครับ ภาพใหม่ที่ได้ก็คือประชาชนนั้น ก็ มีทุน นะตั้งไว้สี่ล้าน ในสี่สิบปี นะครับ อ่าแต่ทีนี้อัพขึ้นไปสิบสองล้านแล้ว นะเมื่อสิบสองล้านแล้ว เงินมันเยอะ เพราะว่ามันจะเป็นจะต้องไปสร้าง อ่าการจ้างงานไปสร้างเมืองอีกสามสิบเมือง ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศอีกแต่ละประเทศก็สร้างเมืองเหมือนกัน สร้างเมืองสร้างชุมชนขึ้นมามันจะเกิดกำลังซื้อและการซื้อมันจะเป็นการซื้อในระบบการค้าแบบใหม่ เพราะที่นี่เป็นระบบการค้าแบบพอเพียงจิซึมไม่ใช่ capitalism ไงมันเป็นการค้าแบบใหม่ที่ ประชาชนนะ ทำสัญญา smart contract เลยนะครับ ทำสัญญา smart contract เพราะว่าเงิน เงินที่จะ พิมพ์ออกมาเนี่ยมันมีเงินของผมเนี่ยจะมาจากสี่แหล่ง แหล่งที่หนึ่งผมขายสินค้าของผมเองนี่แหละครับขายไอเดียขายสินค้าขายหมวกขายเสื้อผ้าขายผังอะไรเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็มาจากการแปลงยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาล ของคสชเนี่ย แปลงให้เหลือสองปีนั่นเองเพราะเราจะเปลี่ยนถ่ายประเทศนะครับ แล้วก็ อันที่สามนี้ได้จาก การเป็นตกลงกับต่างประเทศนี่แหละอันนี้แหละอันที่สามกับสี่เป็นการตกลงกับต่างประเทศเป็นทำดีลตกลงต่างประเทศ ครับจึงจะได้เงินมาคนละสิบสองล้าน นะครับ สมมติต่างประเทศเขาโอเค เมื่อโอเคแล้วเนี่ยเงินมันก็จะ เงินมันก็จะอยู่ใน smart contract นั่นเองนะครับซึ่งมัน smart contract มันก็มีกำหนดไว้แล้วว่า ต้องสร้างเมืองนะครับ โดยจ่ายภาษีไปเลยสิบปีเพราะทุกคนมีรายได้นั่น จ่ายไปเลยสิบปีนะครับ สิบปี หนึ่งล้านมันก็ไปสร้างเมือง อีกหนึ่งล้านทุกคนต้องสร้างบ้านตัวเองอยู่แล้วนะ นะก็สร้างบ้านตัวเองนะครับ เหลืออีก ล้านที่สามที่สี่เป็นเงินไปลงทุนไปวิจัยอะไรก็ได้นะเพื่อพัฒนาสินค้า นะครับ ส่วนล้านที่ ห้าหกก็เป็น เงินที่ท่านจะใช้ซื้ออะไรก็ได้ นะครับ เงินที่ห้าส่วนเงินที่หกเป็นเงินเก็บไว้หนึ่งล้านไม่ซื้อไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นเงินที่จะใช้เป็นเงินสดจริงๆคือหนึ่งล้านล้านที่ห้านั่นเอง นะครับ ทีนี้เงินทุก เงินตั้งแต่ล้านที่หนึ่งสองสามสี่อยู่ใน smart contract หมด นะครับ อ่ามันก็จะซื้อในระบบเมื่อซื้อในระบบ เพราะฉะนั้นเงินมันจะคืนกลับได้อย่างแน่นอน คืนกลับได้เป็น ไม่มี เอ็น พี แอล อ่ะมันก็ระบบมันก็เดินโดยปกติตามที่ได้ออกแบบไว้นั่นแหละครับ เมื่อเป็นแบบนี้มันก็ เป็นการค้าสมมาตรนั่นเอง มัน ลงตัวไปหมด นะเมื่อลงตัวมันก็มีความมั่งคั่งกันถาวรตลอด นะ อย่างเงินซื้ออย่างเงี้ยมีเสียงมอเตอร์ไซค์เงี้ยมันก็จะหมดยุคใช้ มอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ครับก็จะหมดไปนะครับ ก็จะกลายเป็นรถประจำตัว รถประจำตัวเนี่ยก็จะมีกัน อ่าสองแบบ นะ แบบวิ่งบนถนน กับอีกอันเป็นโดรน นะไอ้วิ่งบนถนนนี่ก็จะกว้างประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับ ก็ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนั่นแหละครับ ส่วนแบบโดรนนี่ก็ ก็บินได้ ก็แล้วแต่โดรนมันก็บินได้ ตั้งแต่ร้อย ไม่น่าจะถึงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะมันจะเป็นเครื่องบินเล็กแล้วล่ะ นะ แล้วโดรนเนี่ยเสียงมันดังปัญหาคือ ก็จะต้องออกแบบถนนนะที่นี่ก็กำหนด กำหนดไว้แล้วนะ คือที่นี่คิดไว้แล้วโดยที่ยังไม่มีโดรนนะที่ผมคิดมันเป็นสิบกว่าปีแล้ว คิดเป็นเครื่องบินเล็กไงเครื่องบินเล็ก เป็นประชาชนเนี่ยมีเครื่องบินส่วนตัวเลยบินขึ้นได้คือมันเครื่องบินเล็กนะ แล้วก็ต่อไปจะพัฒนาเป็น เครื่องบินอะไรก็ได้จานบินเล็กก็ได้เครื่องเครื่องคิดเอาไว้นะคือคือเป็นจานบินเล็กๆมีเทคนิคในการบินว่าจะบินแบบไหนหรือไม่ได้เป็นเครื่องบินแบบ ทีนี้เมื่อบินไปเนี่ยก็จะกำหนดบนอากาศ โดยมีเสา ไฟฟ้าแรงสูงอะ ตั้งไว้เลยว่าผมนั่งรถไปต่างจังหวัดบ่อยนั่งรถทัวร์ก็จะจินตนาการไอ้เสาไฟฟ้าแรงสูงก็ตั้งเป็นระยะระยะ แล้วข้างบนเสาก็จะมีไฟกระพริบก็จะบอกเองว่า ไอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งเลนไปฝั่งเลนกลับ <laughs> มันก็จะตั้ง เป็นกิโลสมมติ คือเลนในอากาศมันจะกว้างเป็นกิโลเลยนะครับอ่า เอาสัก สองเอากิโลหรือสองกิโลก็ได้เลนหนึ่งไปกลับ นะ ก็เรียกว่า สี่กิโลนะ สี่กิโลเนี่ยในหนึ่งกิโลจะมีเครื่องบินเล็กเนี่ยวิ่ง เป็นระยะระยะนะครับ นะฮะคือร้อยเมตรลำหนึ่งร้อยเมตรลำหนึ่งก็มีสิบไปสิบ เอาไปว่า หนึ่งกิโลก็ได้ไปสิบกลับสิบแล้วมีชั้นให้เลือกอีก เอาสักสามชั้นก็เป็นสามสิบแล้วก็เยอะแยะแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าวิ่งจริงมันเยอะเลยนะ เยอะแยะ แต่ที่นี่เสียงของมันนะมันมีเสียงดังดังนั้นก็จะเป็นต้องหลีกเลี่ยงชุมชน อันนี้คิดไว้ โดยที่ยังไม่มีโดรนเกิดขึ้นสมัยนั้นยังไม่มีโดรนเมื่อ เมื่อสิบยี่สิบปีนะครับ ทีนี้ ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันมันมีมันเห็นอยู่แล้วมันจินตนาการได้แล้วเครื่องบินนี่มันประกอบมันสร้างได้ มันทำได้พูดง่ายที่ผมพูดเนี่ยมันทำได้ไอ้แค่จราจราจรทางอากาศโดยปักเสาไว้ก็จะรู้กันแล้วอ๋อเราต้องวิ่งเลนนี้เลนเลนเลนนี้ ใครใครใครวิ่งใครวิ่งผิดเลนก็มีการจับมีการตรวจสอบแล้วก็มีการปรับ โดยมี smart contract เนี่ยมันปรับเป็นเงินหมด นะเพราะฉะนั้นทุกคนจะวิ่งตรงอ่ะไม่ออกนอกลู่นอกทาง แต่ยุคนี้มามีโดรนแล้วเนี่ยแล้วถ้าบอกว่าวิ่งกันเยอะเสียงมันก็ดังมากทำยังไงจะ ลดใบพัดได้มันมันมันลดไม่ได้ลดยากมากใบพัด แต่ไอ้เครื่องบินเนี่ยมีที่นี่กำหนดเลยแล้ว กำหนดบินกันระหว่าง คือมันเป็นมันเป็นถนนในอากาศถนนในอากาศคงนึกภาพออกนะแค่ปักเสาแบบไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ มันก็เป็นถนนในอากาศไปได้ทั้งประเทศอ่ะ ก็เป็นเครื่องบินเล็กบินกันไปเรื่อย แล้วเวลาลงจอดก็ลงไปก็ เติมน้ำมันก็ไปแล้วแล้วถ้าเป็นโดรนลงไปปุ๊บแค่กดคลิก แบตเตอรี่ออกใส่แบตเตอรี่ใหม่คลิกก็ไปแล้วเร็วไวเพราะฉะนั้น ก็ต้องพัฒนาเป็นโดรนอยู่ดีเพราะยุคนี้มันมาโดรนแล้ว นะ ที่ผมคิดว่าเป็นจานบินเล็กๆ <laughs> อ่าเป็นจานบินเล็กๆไปเฉพาะตัวหรือมันก็เป็น เหมือนโดรนนั่นแหละเหมือนเหมือนโดรนนั่นแหละเพราะมันมันมีเครื่องบินที่ใบพัดข้างหลังอยู่ตรงอยู่ข้างหลังอยู่แล้วอะนะมันมันทำได้อยู่แล้วนะ เอาละนั่นคือ ทุกคนจะมียานยนต์ประจำตัว รถยนต์ก็ขนาดเล็ก ไม่เกินหนึ่งเมตรนะไม่เกินหนึ่งเมตรนะ แคบก็ไม่เกินแปดสิบ ก็คือแปดสิบเก้าสิบหนึ่งเมตรเนี่ยอยู่สามระยะแล้วแต่จะผลิตนี่คือรถยนต์ประจำตัวทุกคนมีไม่ต้องไปพึ่งพากันนะ แล้วก็จะไปเร็วกว่าไอ้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ต้อง ใช้ไอ้เครื่องบินละมันเพราะมันวิ่งแต่สองร้อยถึงสามร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดไปเร็วกว่านั้นเป็นระดับสี่ห้าร้อยหกร้อยก็ใช้เป็นเครื่องบินโดยสารละ ทีนี้ก็ออกแบบเครื่องบินโดยสารอีกแบบหนึ่ง อ่าเป็นท้องนี่เป็น เป็นกระจกใสเพื่อดูวิวเป็นเครื่องบินเพื่อดูวิว แล้วไม่ต้องการที่จะวิ่งเร็วเหมือนเครื่องบินโดยสารที่วิ่ง แปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาวิ่งสามร้อยต้องการให้ดูวิวไปข้างๆแล้วบินต่ำบินต่ำ นะบินต่ำเป็นเครื่องบินที่บินต่ำแต่ทำไงให้เจ็ตเงียบเนี่ย งานผมมีโครงการที่ต้องทำให้ ทำอย่างไรให้เจ็ตมันเงียบแล้วบินแค่สามร้อยแล้วบินไปเรื่อยๆบินต่ำชมวิว นะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนไทยจะเดินทางกันด้วยทางอากาศกัน เป็นเมนหลักเป็นว่าเล่น ส่วนรถไฟความเร็วสูงนะผมว่าเอ๊ะมีมาทำไมอ่ะนะว่าเดินทางทางอากาศด้วยความเร็วสูงแล้วมันมันไม่จำเป็นต้องใช้รถไฟความเร็ว มันก็ใช้แค่ขนส่งสินค้านั่นเองนะเพราะฉะนั้นถนนต่างๆที่มีอยู่เนี่ยถนนสายหลวงจะเป็นถนนใช้ขนส่งสินค้าเป็นพวกรถบรรทุกใหญ่ๆขนส่งสินค้า ส่วนรถเก๋งรถประจำตัวที่ผมออกแบบเนี่ยมันจะกลายเป็นมีเลนใหม่สร้างถนนใหม่ขึ้นมาได้เลย สร้างมาได้เลยเป็นถนนใหม่เลยนะครับเป็นแบบนี้อ่า ก็นี่ภาพที่ฉายให้เห็น โลกอนาคต เป็นบางภาพเท่านั้นเองเอาละวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ